ใครจะกินพริกก็ได้ อืม เอามาวางไว้ให้มันดูสวยๆ สวยเปล่า โอ้ยบอกว่าจะสวยยังไงเนี่ย มันมันสีมันจืดเกินไปไง อืม ขอบคุณนะคะน้องดาคุณย่าสวัสดีค่ะป้าควรสวัสดีค่ะมากินข้าวกันนะคะ อืมข้าวเหนียวดำอร่อยนะบิ๊กโบอืม อืม นี่ปลาดุกอืม ปลาดุกคำใหญ่ๆบิ๊กโบมา อืม มีผักด้วยนะ วันนี้หาผักมา วันนี้หาผักมาได้ วันก่อนเอามากินแล้วอร่อยอ่ะ ไปเจออีกก็เลยเอามาอืม ผัก อืม อร่อย อืม น้ำอันนี้มันจะแบบว่า เค็มๆหวานๆเนาะ อร่อย <laughs> ใช้มือเลยใช้มือนะไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่ามันไม่งั้นมันจะ ไม่ได้เนี่ยกินแบบนี้ก็ได้ <laughs> กินแบบนี้ก็ได้เหรอเขาจะถาม ได้สิคะเราจะกินแบบไหนก็ได้เนี่ยกินแบบนี้ก็ได้นะเป็นเรือเลยใส่เป็นเรือเลย ข้าวเหนียวปลา มะเขือ มา อ้าม <laughs> คุณยายหัวเราะคุณยายหัวเราะ นี่นะคะ <laughs> ยังไม่ได้กินสักทีเพราะว่ามันกลัวมันจะเต็มปาก <laughs> โอเคค่ะ หนึ่งสองสาม <laughs> อืม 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 ผักมันหวานนะ อืม ได้แหนมมาอันนึง เอาไปใส่ฝาหม้อมันเลยเป็นแบบเป็นสุกไปเลยอ่ะ ที่จริงสีมันจะออกแบบว่า ชมพูหน่อยเนาะ เอาไปใส่ฝาหม้อไงมันเลยสุกเลย ดูปลา อืม กรอบมาก เมื่อกี้ถ้าเราไว้นานกันนี้อีกหน่อยมันคงมันคงบอกว่าฉันสุกละ ฉันสุกละ ฉันจะไหม้แล้ว อืม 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 ใบใหญ่ๆนะ เอาเอา ลืมข้าวเหนียว นี่กินแบบนี้ก็ได้อร่อย กินแบบนี้ก็ได้ กินแบบนี้ก็ได้นะ อืม แล้วก็มะเขือ เราก็ adapt adapt ตามที่เราต้องการกินนะ แล้วก็ปลานะปลา ปลาเรากินที่หลังแล้วกัน เพราะว่ามันมันวางไปมันคงเต็มตัว อืม อร่อย นี่นะคะ ใส่เป็นเรือเรือแบบนี้นะ อืม ปลา กินทุกอย่างลงไปรวมนะ อืม ผักอันนี้มันหวานจริง แล้วก็นิ่มด้วย มันไม่เหนียว อืม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ทำไมอ่ะข้าวเหนียวดำเป็นไร